Disify เคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนที่ดูเหมือนไม่ได้เก่งกาจอะไรมากมาย แต่กลับทำงานเสร็จเร็วกว่าเราเยอะเลย เราทุ่มเทเวลาอ่านวิเคราะห์คิดมาก แต่คนพวกนี้กลับทะลื่นกับทำงานลื่นไหล พวกเขาเก่งกว่าเราจริงเหรอ หรือแค่คิดต่างกัน นี่คือความจริง การทำงานเสร็จเร็วไม่ได้เกี่ยวกับความฉลาด Time sin housing แต่มันเกี่ยวกับการตัดสินใจที่รวดเร็ว โอเค คนพวกนี้เหรอ พวกเขาไม่เคยรอจนกว่าจะมีข้อมูลครบทุกชิ้น พวกเขาไม่วิ่งไล่ความมั่นใจ 100% 100% แต่พวกเขาจะเอาเท่าที่พอใช้ได้ แล้วเดินหน้าต่อไป zone 7 sin เป็น zone 8 hisis ในขณะที่บางคนรอคอยช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบ หวังว่าทุกรายละเอียดจะเข้าที่เข้าทาง เวลาก็ผ่านไปเรื่อย และนี่คืออีกเรื่องหนึ่ง พวกเขาไม่ได้ตั้งเป้าหมายที่ความสมบูรณ์แบบ เป้าหมายของพวกเขาหรอ แค่ทำให้ผ่านเกณฑ์ก็พอแล้ว ไม่ใช่ ฉันจะทำสิ่งนี้ให้ดีที่สุดเท่าที่เคยทำมาได้อย่างไร แต่เป็น ฉันจะทำให้สิ่งนี้เสร็จได้ดีพอได้อย่างไร พวกเขาเห็นแต่ละงานเป็นแค่หนึ่งโปรเจกต์ในเส้นทางทั้งหมด ไม่ใช่ทั้งหมดของตัวตนของพวกเขา ความคิดแบบนั้นเหรอ มันทรงพลังมาก ทรงพลังมาก แล้วคนทำงานเสร็จเร็วพวกนี้ทำอะไรกันแน่ อย่างแรก พวกเขาเขียนและแก้ไขไปพร้อมกัน ไม่ต้องรอให้ทั้งบทเสร็จก่อนถึงจะแก้ไขสิ่งตั้งใจสิ่งต่างแฝง พวกเขาส่งฉบับร่างแต่ในสิ่งแคลฟรนซิงข้อเสนอแนะก็มาแต่ใน พวกเขาไม่ปล่อยให้อารมณ์นำทางการแก้ไข พวกเขาทำตามความคิดเห็น ที่สำคัญที่สุด พวกเขารู้ว่าเมื่อไรควรหยุด พวกเขารู้ว่าเมื่อไรที่มันเพียงพอไลพวกเขาแล้วโชว์แล้วความลับที่แท้จริงเหรอ มันคือความคิดจริงนะเหรอ มันคือความคิด พวกเขาไม่ได้คิดว่าฉันจะต้องเก่งกาจก่อนที่จะทำมันให้เสร็จ พวกเขาคิดว่าฉันจะเก่งขึ้นเรื่อยในขณะที่ทำมัน ดังนั้นท่านกำลังถามตัวเองว่าทำไมคนอื่นถึงทำงานเสร็จออนเสร็จก่อนคุณ อย่าเพิ่งคิดว่าคุณไม่ดีพอไอเสีย บางทีว่าคุณน่ะเสร็จอาจจะถ้าใส่ไม่เกินไปใครจะไปจากใครจำนั้นให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบสกินใครแบบ อันจะเทียบ เอฟให้สปทางสมุนิบ จำไว้ โปรเจกต์ที่เสร็จแล้วดีกว่าผลงานชิ้นเอกที่ยังไม่เสร็จเสมอ นิ่มไทม์ตามมาเลย ถ้าเรื่องนี้โดนใจคุณกดติดตามเลย Mofso por Fani has you den bami what tape did out มาเดินทางนี้ให้สำเร็จไปด้วยกันนะ